สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมบ้าสปอย วันนี้ก็จะสปอยเรื่องรวมพลังกับ Outback นะครับผมถ้าใครไม่ชอบการสปอยหรืออยากไปดูเต็มเรื่องก่อนนะครับผมก็แนะนำนะครับผมอย่าดูสปอยคลิปนี้นะครับผมก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับผมอ่าผมจะจำชื่อตัวละครหลักๆเนี่ยคือสองตัวนะครับผม ตัวละครที่หนึ่งเนี่ยจะชื่อ Pretty Boy นะครับผมอาจจะเป็นตัวน่ารักเนาะแล้วก็คนชอบทั่วโลกเลยนะครับผมมันจะออกแนวขี้อ้อนขี้อ้อนนะผมนะน่ารักจริงนะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะชื่อจะชื่อแบดดี้นะผมแบดดี้จะเป็นเจ้างูนะครับผมจะอยู่ในกลุ่มพวกสัตว์มีพิษพวกนี้นะครับผมอาจะมีพวกกลุ่มสัตว์มีพิษพวกนี้เนาะจะจะถ้าเพตตี้บอยเนี่ยจะจะไม่เข้ากลุ่มนะครับผมอาจจะอยู่โดดเดี่ยวเนาะอันนี้คือจะป้าป้าของพวกสัตว์มีพิษนะครับผมอ่าพวกแบดดี้เนาะทุกคนเนาะ เจ้าของอุทยานนะครับผมก็เอาแบดดี้มาจัดแสดงนะครับผมอ่าแต่แบบคนก็กลัวแบดดี้นะครับผมแต่แบดดี้เนี่ยไม่ไม่อยากให้คนกลัวนะครับผมอ่าคนชอบว่าเป็นอสุรกายนะผมแต่แบดดี้เนี่ยคือไม่ชอบนะอยากเป็นเหมือนพิตตี้บอยนะครับผมอ่าแบดดี้นะอยากเป็นเหมือนพิตตี้บอยแบบน่ารักอะไรแบบนั้นนะคนชอบแนวนั้นนะแต่ แบดดี้เขาไม่ชอบให้คนมาเรียกเขาอสุรกายแล้วก็กลัวนะเออแล้วก็จะแบดดี้เนี่ยแค่แค่แค่จะไปทักทายนะแต่เด็กกลัวนะเออเห็นไหมเด็กร้องไห้เลยนะครับผม ก็เด็กร้องไห้แบบสงสารแบดดี้มากเลยเลยนะครับผมฉากนี้นะ ผมก็สงสารนะครับผมอ่ะ แต่ตัดมาพิตตี้บอยนะครับผมโอ้โหคนชอบทั่วโลกนะครับผมอ่ะทั่วโลกจริงๆนะผมไม่ว่าจะเป็นสนามมวยนะครับผมอ่าหรือว่าเป็นอวกาศนะผมนักบินอวกาศยังดูพิตตี้บอยนะผมคือคนชอบทั่วโลกจริงๆนะแบบแนวขี้อ้อนนะเออเห็นไหมมันขี้อ้อนแบบแนวขี้อ้อนนะครับผม เบดดี้ก็น้อยใจนะครับผมที่ไปจัดแสดงแล้วก็มีคนกลัวนะครับผมอ่าแล้วก็มีคนว่าว่าเขาเป็นอสุรกายนะครับผมทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากเป็นอสุรกายเลยนะครับผมอยากเป็นแบบน่ารักเหมือนเพตตี้บอยแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ในแก๊งในแก๊งคือในแก๊งพวกมีพิษนี้นะครับผมก็มีแค่เจ้าแมงป่องนะครับผมที่ชอบเพตตี้บอยนะครับผมมีแค่ตัวเดียวเนาะ แล้วก็ป้าจระเข้นะครับผมเล่าที่มาของสัตว์มีพิษพวกนี้นะครับผมว่ามาจากที่ไหนนะครับผมอ่ามาจากอัลแบ็กนะครับผมภูเขาอัลแบ็กนะครับผมอ่าเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะครับผมอ่าเป็นสีทองนะผมไอ้เป็นสีน้ำตาลนะครับผมมีสัตว์มากมายนะครับผมที่อยู่ในอัลแบ็กนะครับผมอ่ามีสัตว์หลายชนิดเลยนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกแมงป่องหรืออะไรนะครับผมคือมีทุกชนิดเลยนะครับผมบ้านเกิดเนาะ แล้วก็ตัดมานะครับผมคนก็แห่เข้าชมพิตตี้บอยนะครับผมอ่าซื้อตุ๊กตาจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมอ่าพิตตี้บอยก็จะแสดงขี่รถเล่นนะครับผมแบบน่ารักจริงๆนะครับผมพิตตี้บอยนะเออแบบโคตรน่ารักอ่ะเออแบบขี้อ้อนแบบน่ารักนะครับผมลูกเจ้าของอุทยานก็ตกไปในบ่อจระเข้นะครับผมจระเข้ก็จะไปช่วยนะครับผมอ่าแต่นึกว่าจระเข้จะมาทำร้ายนะครับผมแล้วก็จระเข้ก็ถูกจับนะครับผมอ่า ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมสัตว์กับคนในเรื่องเนี่ยคือพูดด้วยกันไม่ได้นะครับผมแล้วก็สัตว์ในอุทยานนะครับผมคือจะไม่ทำร้ายคนนะครับผมเพียงแค่การแสดงเฉยๆเนาะการแสดงแบบให้คนกลัวอะไรประมาณนี้นะแต่จะไม่ทำร้ายคนแน่นอนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมหน่วยงานกำจัดสัตว์ดุร้ายนะครับผมก็ได้จับป้าของพวกสัตว์มีพิษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็พวกสัตว์มีพิษก็แบบ หงอยเลยนะผมแบบเศร้านะครับผมใครจะเล่านิทานให้ฟังนะครับผม แล้วพวกแบดดี้นะครับผมก็เตรียมที่จะหนีออกจากอุทยานนะครับผมอ่า หนีออกจากอุทยานเพื่อไปบ้านเกิดนะครับผมเอาแบ็กนะครับผมโอ้โหความฝันของเขานะที่จะไปบ้านเกิดนะครับผม จังหวะฮาฮาอีกแล้วนะครับผมจังหวะที่จะปีนกำแพงหนีนะครับผมแมงป่องก็ไปลากเก้าอี้มานะครับผมอ่าลากเก้าอี้มาคือในเรื่องเนี่ยคือเสียงดังมากเลยนะครับผมดีนะที่ผู้คุมไม่เห็นนะครับผมถ้าเห็นเนี่ยโอ้โหจับได้แน่นอนนะครับผมคือจังหวะนี้ผมฮาลั่นเลยนะครับผม แล้วพวกแบดดี้นะครับผมก็ได้เจอพิตตี้บอยนะครับผมอาอยู่บนต้นไม้เนาะเคาะเลยนะครับผมเห็นแบดดี้เนี่ยคือเคาะเลยนะเคาะเรียกเรียกคนมาจับนะครับผม <laughs> คือจังหวะนี้แบดพิตตี้บอยเนี่ยกวนตีนมากเลยนะ <laughs> คือเคาะนะผมเคาะแบบให้คนมาจับพวกแบดดี้นะครับผมแบดดี้ก็บอกอ้อนนะผมว่าหยุดเถอะพิตตี้บอยก็ตีแบบไม่หยุดเลยนะครับผมแบบหน้าใสซื่อแบบกวนตีนมากเลยนะพิตตี้บอยนะผมจังหวะนี้คือแบบโอ้โหแบบกวนตีนมากเลยนะพิตตี้บอยนะครับผมแบบดูหน้าดิทุกคนดูหน้าดิแล้วก็ตีตีไม่หยุดเลยนะทำหน้าแบบนี้แล้วก็ตีตีเอาตีเอาตีเอาอ่ะโอ้โห แบดดี้ก็มาพูดกับพิตตี้บอยดีๆนะครับผมแต่พิตตี้บอยเนี่ยคือไม่หยุดนะครับผมคือตีไปเรื่อยๆนะตีแบบเออช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยมีจะทำร้ายอ่ะช่วยด้วยอ่ะ <laughs> จังหวะนี้ผมฮามากเลยทุกคนแบบโอ้โหหน้ากวนตีนมากเลย แมงปองก็ไปต่อยพิตตี้บอยนะครับผมจนพิตตี้บอยตกกำแพงเลยนะครับผม แมงปองก็ตกใจนะผมว่านี่กูฆ่าพิตตี้บอยแล้วหรือเปล่าเพื่อนก็บอกนะผมว่าพิษมึงแค่ทำให้สลบนะ ตอนนี้พวกเขาก็ได้ออกจากอุทยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เห็นภูเขาอัลเบกนะ เตเตเตนะครับผมไม่ใช่ภูเขาอัลเบกนะครับผมนั่นคือหมอกนะนั่นคือเมืองนะครับผมอ่ะหมอกปกคลุมนะครับผมเมืองนะครับผม แล้วก็ไปขโมยรังนกนะครับผมเพื่อเดินทางไปภูเขาอัลแบ็กบ้านเกิดของเขานะครับผมด้วยการ เอาพิตตี้บอยไปด้วยนะครับผม <laughs> คือลักพาตัวพิตตี้บอยไปด้วยนั่นเองนะครับผม ระหว่างทางนะครับผมก็ได้เจอฉลามนะครับผมฉลามก็ได้ช่วยไว้เนาะแล้วก็ฉลามก็ได้บอกรหัสลับนะครับผมเพื่ออยู่ที่ไหนก็จะมีคนมาช่วยนะครับผม ก็ฉลาดลับนะครับผมก็คือนะครับผมฉันน่าเกลียดคุณก็น่าเกลียดแบบนี้แหละมันคือความลับรูปแบบใหม่ <laughs> เอาซะยาวเลยนะผม ก็มาถึงในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพิตตี้บอยก็เดินชิวๆเลยนะครับผมนึกว่าคนจะรักนะครับผมแต่คนกลัวพิตตี้บอยนะผม คือคนนึกว่าพิตตี้บอยเป็นพิษสุนัขบ้านะผมจากแมงป่องต่อยนะครับผม <laughs> จากวันนี้ผมโคตรฮานะพิตตี้บอยก็จะพยายามอธิบายนะครับผมว่าไม่ได้เป็นพิษสุนัขบ้านะครับผมแต่คนแน่นอนนะครับผมคนฟังภาษาสัตว์ไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ไล่ตีพิตตี้บอยนะครับผม ก็จนมุมนะครับผมจนบอกรหัสขอความช่วยเหลือฉันน่าเกลียดคุณก็น่าเกลียดแบบนี้แหละมันคือความรักรูปแบบใหม่ ก็หายไปในท่อนะครับผมแมงมุมมาช่วยนะตอนแรกผมนึกว่าแต่มันมีแค่ฉลามนะที่มันแบบช่วยเหลือแบบรหัสลับอะไรแบบนี้นะ ที่ไหนได้นะผมคือทุกมุมโลกเลยนะครับผมอาอยู่ทุกมุมเลยนะคอยให้ความช่วยเหลือนะครับก็ออกมาจากท่อแล้วนะครับผมพิตตี้บอยชะงักกลางถนนเลยนะครับผมเห็นป้ายไว้อาลัยให้พิตตี้บอยนะครับผมโอ้โหอย่างฮาเลยจังหวะนี้ทั่วโลกแห่ไว้อาลัยให้พิตตี้บอยนะครับผมคือคนทั่วโลกนึกว่าพิตตี้บอยตายแล้วนะครับผม พิตตี้บอยบอกกูยังไม่ตายอะไรวะ <laughs> ก็คนทั่วโลกนะผมก็เสียใจนะผมนะไม่ว่าจะเป็นนักบินอวกาศก็เสียใจนะครับผมคือคนรักพิตตี้บอยมากจริงๆนะครับผม หลับให้สบายนะพิตตี้บอยทั่วโลกแห่ไว้อาลัยให้พิตตี้บอย อาร์ ไอ พี <laughs> ทุกคน อาร์ ไอ พี ด้วย <laughs> โคตรลั่นนะทุกคนแล้วก็ว่าพิตตี้บอยนะผมติด พิษสุนัขบ้าจากสัตว์มีพิษนะครับผมโอ้โหโคตรฮาเลยฉากนี้นะครับผมแล้วก็ไปเอาแรดคูนมาแทนพิตตี้บอยนะครับผมพิตตี้บอยบอกกูยังไม่ตายน้ำที่กูผ้าขนหนูคู่ใจกูมึงเจอกูแน่ไอเด็กเปรตไอ้นั่นผมแถมนะไอ้นั่นผมแถมผมแถม <laughs> พวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปบ้านเกิดของเขานะครับผมเอาแบ็กนะครับผมตอนนี้เจ้าของอุทยานก็ตามมาทันแล้วนะครับผมพิตตี้บอยเห็นก็ดีใจนะครับผมเพราะว่าตอนแรกไม่ได้อยากมาด้วยนะครับผมแต่ถูกลักพาตัวมานะครับผมทีนี้ก็โดนยิงเข้าให้นะครับผม <laughs> สลบไปเลยนะครับ พวกพิตตี้บอยก็ตกมาในรถนะครับผมเด็กๆก็ไล่ตีพิตตี้บอยนะครับผมมาไล่ตีพวกพิตตี้บอยเนาะแล้วก็ถูกจับนะครับผมพิตตี้บอยถูกจับได้นะครับผมกำลังสลบเลยเนาะถูกยาสลบ แล้วก็ถูกจับโยนทิ้งตรงหน้าต่างเลยนะครับผมก่อนจะทิ้งเนี่ยบอกด้วยนะครับผมว่ามีได้คูณตัวใหม่มาแทนพิตตี้บอยด้วยนะ <laughs> โอ้โหฉากนี้เจ็บใจมากเลยนะพิตตี้บอยนะ แล้วก็เจ้าของอุทยานนะครับผมแล้วก็ได้ลงมาจับพวกสัตว์มีพิษหมดแล้วนะครับผมมาถูกจับเนาะถูกจับไว้นะพิตตี้บอยก็ถูกเตะไปข้างๆนะครับผมคือเข้ามาช่วยไม่ได้นะแล้วก็ตะโกนอีกแล้วนะครับผมตะโกนบอกรหัสนะครับผม ฉันน่าเกลียดคุณก็น่าเกลียดแบบนี้แหละมันคือความลับรูปแบบใหม่ <laughs> แล้วก็มีหมาป่าโผล่ออกมาช่วยพวกพิตตี้บอยนะครับผมโอ้โห แล้วหมาป่าก็นำทางไปเอาแบกนะครับผมระหว่างทางเนี่ยก็มีสัตว์ต่างๆช่วยเหลือ ตลอดทางเลยนะครับผมโอ้โหแบบมีแต่สัตว์ช่วยเหลือนะครับผมระหว่างทางเนาะ ระหว่างทางนะครับผมพิตตี้บอยก็ยืนอึ้งเลยนะครับผมเห็นครอบครัวเห็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับผมเพราะว่าพิตตี้บอยเนี่ยก็คืออยู่แต่ในอุทยานนะครับผมคือไม่เคยเห็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับผมคือโอ้โหดูส่องสว่างเลยนะครับผมคือแบบสวยงามนะครับผมโอ้โหเห็นครอบครัวเห็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับผม ฉากนี้เนี่ยผมนึกว่าพิตตี้บอยเนี่ยเดินเดินกลับมาอำลาเพื่อนนะครับผมแต่ที่ไหนได้นะครับผมไปเอากิ้งก่ามาหวีผมเฉยเลย โอ้โคตรฮาฉากนี้ พิตตี้บอยก็กระโดดเข้าไปกอดกับต้นไม้เลยนะครับผมไปหาพวกครอบครัวนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมพวกเขาได้ถึง Outback เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีสัตว์มากมายเต็มภูเขาเลยเนาะ แมงมุมก็เข้าไปจีบสาวนะครับผมแต่สาวแมงมุมบอกว่าหมดฤดูสืบพันธุ์แล้วนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้แง่วเลยนะครับผมก็คือกลับไปหาไม้คู่ใจ ก็เจ้าของอุทยานนะครับผมได้ตามมาทันแล้วนะครับผมแล้วก็จับสัตว์มีพิษไปหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ลูกเจ้าของอุทยานเนี่ยก็ช่วยงูนะครับผมช่วยงูออกมาได้นะครับผมอ่า พิตตี้บอยก็กลับมาช่วยเพื่อนของเขานะครับผมแบดดี้นะเพื่อช่วยเพื่อนของเขานะครับผมพิตตี้บอยก็บอกว่ามันไม่เหมือนสิ่งที่คิดไว้นะที่อยู่ในกับสายพันธุ์ของเขานะเพราะถูกดูถูกนะครับผมอ่าถูกสายพันธุ์เดียวกันดูถูกนะครับผม <laughs> พิตตี้บอยกับแบดดี้ก็พร้อมไปช่วยเพื่อนของเขาแล้วนะครับผมก็ฉากนี้ผมฮาอีกแล้วนะครับผม แบดดี้ยักเขี้ยวนะพิตตี้บอยก็ยักยักฟันนะครับผม <laughs> โอ้โห โคตรน่ารักอ่ะ พิตตี้บอยก็ไปขโมยรถดับเพลิงมาช่วยเพื่อนนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยผมฮาอีกแล้วนะครับผมคือเจ้าของอุทยานนะครับผมคืออึ้งเลยนะครับผมอ้าปากอึ้งเลยพิตตี้บอยมันขับรถได้ไงวะ ตัดมาที่นักดับเพลิงนะครับผมรถหายนะครับผมยืนนิ่งอึ้งเลยนะครับผมอ้าปากอึ้งเลยนะครับผมพิตตี้บอยขโมยรถนะครับผมแล้วก็บอกว่า กูไม่น่าสอนมึงขับรถเลยพิตตี้บอย <laughs> ไม่น่าสอนพิตตี้บอยขับรถเลย คือพวกนักดับเพลิงนะครับผมอาจจะเห็นป้ายอาจจะเห็นรูปนะครับผมว่านักดับเพลิงเนี่ยจะสอนพิตตี้บอยตอนน้อยตอนเด็กน้อยนะครับผมที่ยังไม่ถูกจับไปเป็นไปอยู่พิพิธภัณฑ์นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปอยู่อยุธยาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยุธยาอะไรอ่ะอุทยานโอ้โหเศร้าเลย <laughs> ตัดมาที่หน้าผานะครับผมตอนนี้เขาจะตกหน้าผาแล้วนะครับผมโอ้โห ลูกของอุทยานนะครับผมก็จะตกหน้าผาแล้วนะครับผมงูก็กำลังเลื่อยไปช่วยนะครับผมแต่พ่อนะครับผมว่า อสุรกายอย่าทำลูกกูนะงูก็โกรธนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าแต่จะจิกจะจิกพ่อแล้วนะแต่งูก็กัดตรงปอกแขนแล้วปอกแขนพ่อนะครับผมอ่าแล้วก็ดึงนะครับผมอ่าดึงดึงลูกจนช่วยสำเร็จนะครับผม เจ้าของอุทยานก็กอดขอบคุณเบดดี้กับพิตตี้นะครับผมของพวกของเขาเนาะแล้วก็ได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมได้กลับบ้านแท้จริงนะเออแล้วก็มีสัตว์มาต้อนรับมากมายเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้เจอป้าของเขาเนาะป้าจระเข้นะครับผมที่เล่านิทานให้ทุกวันนะครับผมก็ดีใจก็กอดกันนะครับก็จบแล้วนะครับผมรวมพลังกับ Outback นะครับผมถ้าไปดูเต็มเรื่องเนี่ยคือจะฮาแล้วก็ฮาแบบฮาทั้งเรื่องนะครับผมทั้งมันทั้งฮาทั้งเรื่องเลยนะครับผมผมแนะนำไปดูเต็มเรื่องนะครับผมอ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ